คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางการคำนวณ ตัวเลขจากสถิติหวยที่ออก ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามแนวทางต่อไป ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆแฟนๆนะครับ ช่องแนวทางเลขเด็ดนะครับผม สวัสดีกันทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดนำแนวทางหวยลาวนะครับ พัฒนา มาแบ่งปันอัปเดตนะครับ แนวทางให้รับชมนะครับ ของลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วพาปังนะครับ ประจำงวดวันที่ 20 มิถุนายน 2565 นะครับ ก็ได้ปล่อยแนวทางอัปเดตแนวทางกันออกมาแล้วนะครับ วิ่งนะครับ วิ่ง 8 นะครับผม 81 86 นะครับ แล้วก็ 83 ส่วนรูดนะครับ รูดให้รูดมาที่รูด 9 นะครับ 97 91 นะครับ แล้วก็ 90 ครับ เม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวชุด 3 ตัวให้มาที่นะครับ 4 6 3 นะครับผม 6 3 4 6 นะครับ ครับสำหรับชุดตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ของลูกแก้วพาปังนะครับ ประจำงวดวันที่ 20 นะครับ มิถุนายน 2565 นะครับ ก็ปล่อยแนวทางกันออกมาที่วิ่ง 8 นะครับ เด่น 8 81 นะครับ จะเป็นชุดกันนะครับ 86 ก็กันนะครับ เด่น 83 นะครับ รูดที่ 9 นะครับ 97 91 นะครับ แล้วก็ 90 ชุดกันจะเยอะหน่อยนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ชุด 3 ตัวให้มาที่ 463 364 นะครับ ก็จะมี 36 นะครับ เน้นนะครับ เน้น 36 กับ 64 46 นะครับ เน้นเลย 2 ตัวนี้นะครับ ครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ของลูกแก้วพาปังนะครับ ประจำงวดวันที่ 20 มิถุนายน 2565 นะครับ ก็วิ่ง 8 รูด 9 นะครับ เม็ดเดียวชุด 3 ตัว 463 เน้นเน้นนะครับ 63 36 กับ 4664 นะครับผม ครับ สำหรับวันนี้นะครับ แอดมินก็ขอฝากเพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้แอดมินหาแนวทางมาแบ่งปันอัปเดตนะครับผม แอดมินก็อัปเดตทุกวันเลยครับ หวยลาว หวยฮานอย หวยรัฐบาลไทยนะครับ ทุกงวดเลยทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้แฟนๆ ทุกท่านนะครับ มีโชครับโชคกันทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รับชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับชมแนวทางต่อไป